มอบให้นะครับผม โอ้ยแม่สาวน้อยมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ เสียงเก่าเอาเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงก็ไม่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกการำเพอหาเหมือนว่าจะสั่งห้าม
เฮ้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 
มองดูฟ้าเขาในใหญ่น้องมานั่งให้หวนบอกกันหนึ่งตัดคือหนึ่งไม่บ้าพนาวันอายบ่หันหัวใจขึ้นกูต้องคิดคอยกันหน่อยก่อนไงยังหาสมัยแนมใดก็บ่เห็
เฮ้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 
น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้นลงคิดหอดแดหอยกอดให้บรรจงโอแขนนวลอานงเดินดูดงพงไพร กลับไปองค์พ่ออย่ารวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจแดวความหักมาลมเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราใจดำ อายบ่จำเลยบ่ สัญญาตัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ๋ยสั่งมันมีเสียลีสายลมดีๆน้องนี้ยังเฝ้ารอ
ขอบคุณมาลัยจากแม่ไก่กรุณาด้วยนะครับ
คอยยังปล่อยอุ่นหนเหินงาว่าจ้าบ่แน่นหวานไปเป็นผู้หรือไปอยู่เสาอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทั้งน้องลมตีกองดังมาบ่อยๆเวลาไว้ไว้ไว้ใจมอยและแม่งแม่งที่ห้องลมตองหน่วยใจ
เอาเยอะครับ
อยู่ในน้องลองเสียงโศกลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาและพาผู้แก้มมาลาขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คุณอ่อนสอนอายเคยดอมดู
เฮ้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 
สายลมต้นผู้ดังตาสายลมต้นผู้ดังตาตามผู้ข้ามบ้านอายเน่าหนาวเสียงเงินสร้างน้ำลมเย็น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 ก็เย็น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 ได้ยินเออแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคนเก่าหักสองเฮาอย่าให้เพมาเกินบ่ท่าสิเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ห่วงพี่ที่คูเวตครับอาไอสักคุณาพร
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวแต่กับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนรอนี่หนอเป็นห่วงใยแต่ทำไมเงียบหายไปกับรอย ส่งไปนั่นไปนั่นเพิ่นหันมาแต่ปีก่อนบัดบ่เห็นที่ย้อนขึ้นบ้านยันไทยหรือว่าอายถือไฟแห่งสงครามทำให้จบชีวิตสักปิดเลยบ่ใช่เอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่หนักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครเลยยัง คิดโตตังโตตังไปยังน้อยจึงมาแปรบัดมาแปลกแท้แท้ แท้แท้พันแย่แม่นาไปโตข้างอยู่วางทางไหนเรืออายไปเป็นชาเลย แห่งสงครามนอกเขาแล้ว หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่หนักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครเลยยัง คิดโตตังโตตังไปยังน้อยจึงมาแปลกบัดมาแปลกแท้แท้ แท้แท้พันแย่แม่นางไม่ตกค้างอยู่ว่างทางใดหรืออายไปเป็นชาเลย แห่งสงครามนอกเขาแล้ว โรงเรียนคอยซื้อว่าเดือนเพ็ญแต่ว่าสิเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ยโตดำไม่กินมี แต่กายยินดีและภูมิใจ มื่อนี้พออ่อนพอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้เรียนอยู่สอนจังแม่ในใจพิเศษสอน มื่อนี้เสียห้องกะตาลงทองมาสิไปหาคนผู้อยู่ฟ้าคู่ไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกะดาปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อายจะมาซอยปีแน่ ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่ ขาดใจตายอยู่หรอผู้นี้ปี ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายเอาอีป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 ีแน่ ขาดใจตายอยู่หรอผู้นี้ปี โรงเรียนคอยซื้อว่าเดือนเพ็ญแต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ยโตดำที่มี แต่กันนี้ภูมิใจ มื่อนี้พอเอาขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้เรียนอยู่สอนจังแม่ในใจพิเศษสอนมื่อนี้เสียห้องกะตาลงทองสิไปหาคนผู้อยู่ฟ้าผู้ไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกะดาปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่
เดี๋ยวไปพี่น้องเยอะไป
ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่ ขาดใจตายอยู่หรอผู้นี้ปี ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่ขาดใจตายอยู่หรอผู้นี้ปี ว่าสิไปหาคนปูอยู่ฟ้าคูฟ้ายเอามาปนให้อายได้กินน้ำกระดาปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาสอนพี่แน่ ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่ อยากจะตายด้วยผู้นี้ปี ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายเอาอีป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 ีแน่อายสิขาดใจตายด้วยผู้นี้ปี
เมื่อยสิลูก
ขอบ่ซอยหนู
โอ้ลูกผมใหญ่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้มือดังๆให้น้องอายสกุณาพรนะพี่น้องครับผม โอ้ย ตัวน้อยๆปอดน้อย
พ่อจ๋าบอกถาแน่จ้า
ๆจ๋า ขอบคุณทุกรางวัลนำใจนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆความหักความเมตตาครับที่พี่น้องมาทักทายครับเซลฟี่ให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับผมคือพลังอันยิ่งใหญ่ครับต่อยอดให้ศิลปินนะครับผมมีกำลังใจสู่ต่อนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมมือนี้นะครับขอเสียงคนที่อยู่หอด6 โมงเช้านะครับ โอเคครับ เก็บเวทีซอยกันน้ำเด้อ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆเอาอีลาบอกกับพี่น้องจังน้อยลูกมาดิ
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงมีหกค่ะ เสียงอาจจะสั้นๆในเด้อจ้าเพราะว่าหนูหนาวจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับผมอีหลามือนี้เรียนอยู่วังสะพุงขอเสียงพี่น้องชาวเมืองเลยนะ
ขอเสียงพี่น้องชาวเมืองเลยแน่จ้า มื้อนี้แม่แม่มาหลาย
มาหลายครับมาหลาย
อย่าลิ้นเหล่าให้พอหนูหลายได้จ้า สิลองเพลงต่อบ่ได้
แม่สิเบิ่งเอาดอกก็สั่นอีหลามื้อนี้มาเมืองเลยแม่ บรรยากาศก็หนาวหนาวซุ่มเล่าซุ่มเล่า บ่อยากได้แม่บ่ลูก
พ่ออยากได้เมียได้นี่
<laughs> อีพ่อบ่ได้อยากได้เมีย อีพ่อหำเหงาซื่อๆ โอ้ยประทัดเอาดอกบ่หยอกซื่อๆดอกถามซื่อๆจ้า
เฮ้
เนี่ยก็ครับ ลูกแท้ครับ แม่นครับแต่ว่าบ่ได้สีเอาครับ
พ่อจ๋าพูดไม่เพราะเลย
เอา ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เว่าอยู่นี่ว่าเป็นหยังดอกครับนักดนตรีผมไปเหี่ยวหมดแล้วนะครับ แหม่มือกวางกับบ่ยัง ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีหน่อยได้ไหมครับ วันนี้ขอบคุณนะครับผมพี่อาร์มชัยนะครับนายกอาร์มชัยของเฮาพร้อมครับขอบคุณผู้จัดการใหญ่นะครับที่ให้โอกาสทีมงานเสียงวิหกครับได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับผม เขาบอกว่าโสดก็ดี เดี๋ยวยังเกาะโสดก็ดี มันบ่แมนที่ผมถามว่าโสดก็ดีบ่แมนให้หมูเจ้าสำซอนดิ แต่ว่าโสดก็ดีสีไผก็ได้ มันก็จริงนะครับโสดก็ดีสีไผก็ได้แต่ถ้าสี่คนไม่มีหัวใจเด้ายังไงมันก็ไม่มีแหงนะครับ มาเขาผู้เดียวเนาะ เพิ่นก็สิว่าเพิ่นได้เขาเหรอเนาะ